วันนี้โชว์เจ้า Nissan Almera ให้ดู โดยรวมเงาเงาอย่างนี้สะอาด สวย อันนี้เราเราเอามาแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ล้างแล้วก็ถ่ายคลิปให้คุณลูกค้าดูเลย รถของเรารับประกันโครงสร้างทุกคัน ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ยินดีให้เข้าศูนย์ตรวจสอบได้ทุกคัน คันนี้เนี่ยมาพร้อมไฟตัดหมอกไฟ daylight แจ่มๆกันเลยนะ หรือว่าถ้าท่านใดไม่มั่นใจก็สามารถนำช่างมาตรวจสอบก่อนได้ เราขายความซื่อสัตย์จริงใจ เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว นี่กระจกไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เรือนไมล์ดิจิตอล รับประกันเลขไมล์ด้วยว่าไมล์แท้ เช็คศูนย์ได้ทุกคัน เป็นจอ Android นะ มีกล้องมองถอยด้วย นี่ ที่บังแดดยังห่อพลาสติกอยู่เลย สภาพป้ายแดง เบาะหนัง เดิมๆจากโรงงาน ด้านหลังให้ชมกันแบบนี้ เป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆ ไม่ขาดไม่เหี่ยวไม่ย่น ฝาท้ายก็นี่กว้างใหญ่พอสมควร เราให้ดูกันแบบนี้เลยนะ โครงสร้างดูถึงเนื้อในกันเลยทีเดียว ถ้าท่านใดรู้จักช่างหรือว่าผู้ชำนาญในการดูรถเนี่ย สามารถให้เขาดูคลิปนี้ก่อนตัดสินใจซื้อก่อนตัดสินใจเข้ามาดูได้ เพราะว่าถ้าคนดูรถเป็นจะรู้เลยว่ารถเราอะสภาพเดิมจากโรงงานไม่มีชนหน้าชนท้ายนะ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก โครงสร้างด้านหน้าก็เป็นรอยเหมือนกับว่ารอยอาร์คจากโรงงานนะฮะ เป็นเหมือนกับว่าตามลายผลิตนะฮะ เดิมๆหมด ไม่มีอะไรแปลกปลอมมา ไม่มีเคาะ ไม่มีทำสี ไฟหน้าก็ใสๆ เครื่องเดินเงียบ ท่านใดสนใจก็สามารถฝากข้อความไว้ได้ทางช่องทางด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ